สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะพา FC มาชมดอกไม้ยามเช้านะคะ พามาอัปเดตดูทุกวันทุกวันว่าเป็นอย่างไรนะคะโตขึ้นไหมนะคะพันแคระไหมนะคะหรือว่าไม่แคระนะคะ แต่ดูดอกของมันยามเช้านะสวยดีมากเลยเนาะ มีน้ำค้างด้วยนะแม่ดาก็จะเปิดน้ำไว้ เพราะว่าวันเว้นวันเนาะเมื่อวานนี้ไม่ได้ใส่นะคะ แต่วันนี้ น่าจะใส่นะคะวันนี้ ก็เปลี่ยนรอบกันเนาะ แต่ก็ดินก็ยังเปียกอยู่แต่เราก็ต้องให้ เพื่อให้มันโตไวนะคะเพราะเราใส่ปุ๋ยคอกนะคะเพื่อให้โตไวปุ๋ยจะได้ละลายเนาะนี่ เพราะว่าปุ๋ยมันถ้าเราไม่รดน้ำเปียกๆมันก็จะแห้งเหมือนเดิมนะมันก็จะได้ต้นไม้ก็จะดูดซึมไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องให้น้ำเยอะๆเพราะดินมันแข็งแต่เราต้องมากำจัด นี่ค่ะบานชื่นค่ะโตไวมากเลยนะคะบานชื่นนี้แย่งอาหารไปหมดแล้วเดี๋ยวแม่ดาจะมากำจัดแต่ที่แน่ๆก็ต้องไปเก็บกวาด อันนั้นก่อนนะคะเดี๋ยวที่แม่บ้านสรศรีเขาจะมา มัดผ้าเนาะ ว้าวบานชื่นนี้โตแบบ บานชื่นก็แย่งนะคะแย่งอาหารไปเพราะว่าบานชื่นก็อยากจะโตอยากจะโชว์ความสวยอยากจะออกดอกเหมือนกัน เนาะ เขาก็อยากจะโชว์ความสวยอยากจะออกดอกเหมือนกันนี่สีสันก็ไม่แพ้กันนะกับ อะไรนะสีสันก็สวยไม่แพ้กันกับ แม่ลืมชื่อแล้วนะคะพูดไปอยู่แมบลืมซะแล้วนะคะ FC ส่วนดาวเรืองก็หมดอายุไปซะแล้วนะ ถ้ามินน้อยเข้ามาก็พอดีเลยนี่ พอปลูกแล้วพร้อมออกดอกเลยเนาะนี่นะปลูกแล้วพร้อมออกดอกเลยนะคะ แต่ดอกของมันสวยนะ ถ้าสมมติว่าเราหว่าน แบบแต่มันโตขึ้นมันก็คงจะจอดกันเนาะมันโตขึ้นมันก็คงจะจอดกัน ปะ เดี๋ยวแม่ดาไปเปิดน้ำทางโน้นก่อนนะคะเปิดน้ำไว้ เดี๋ยวนะเอาสายยางไปไว้ก่อนเนาะ แล้วเราจะเปิดน้ำใส่เลย เอาสายยางแข็งพี่น้อง มันหนาวสายยางมันยังแข็งอยู่ ว้าวไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวให้สายยางมันนิ่มก่อน สายยางมันแข็งตัว อากาศมันหนาว รอให้มันนิ่มกว่านี้ก่อน ว้าว นูนพระอาทิตย์ขึ้นแล้วไออุ่น ฟังเสียงธรรมชาติไป เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดก่อนนะคะ คุยกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ดา จะคุยย้อนหลังนะคะ ทำงานของเราให้เสร็จก่อน ขวดอันนี้เอาไว้ใส่อันนี้ เรามาซ่อนปลาก่อนนะคะพี่ที เราจะเอาไปหลังบ้าน ตากแดดให้มันกรอบๆเนาะ ตากแดดให้มันกรอบๆแล้วพอมันกรอบนะเราใส่นี่แล้วก็ขึ้นไป เหยียบเนาะขึ้นไปเหยียบขย้ำขย้ำมันก็กรอบนะไอ้ทีนะ แล้วใส่อันนี้แล้วก็มามัดไว้อย่างนี้แล้วเราก็ ขึ้นไปเหยียบนะกระโดดกระโดดใส่ มันก็กรอบนะแต่ต้องตากแดดให้มันกรอบก่อนเนาะ ต้องตากแดดให้มันกรอบก่อนแล้วเราก็บด เพราะว่าเราไม่มีเครื่องบดไง เราไม่มีเครื่องบด แล้วเราก็ เอาไปใส่ต้นไม้ เราจะต้องทำหวิงใหญ่ๆ หวิงใหญ่ๆมา เอามาตักใบไม้ ทำปุ๋ยได้อย่างดีนะ ถ้ามันทับถมกันเยอะๆเนี่ย มันจะอุ้มน้ำได้ดีดิน ส่วนอันไหนที่ไม่ย่อยสลายเราก็แยก อันที่มันย่อยสลายไม่ได้เราก็แยกออก เราไม่ได้ยึดให้มันเป็นกระสอบ คุยกันก่อนนะคะ ว้าว ดอกไม้อันนี้กำลังสวยนะคะ FC ดอกไม้สีแดงๆกำลังสวย ไปสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ